นะครับวันนี้เราก็จะพามาชมจุดชมวิวเขาลังนะครับผมที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวบรรยากาศโดยรอบนะครับ จะพาไปชมครับผม ครับจุดบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวเขาลังนะครับ แต่ก่อนเนี่ยไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับ ผมแต่ก่อนเนี่ย เขายังไม่พัฒนานะครับ ก็ยังเป็นจุดชมวิวที่ยังไม่มีพวกต้นไม้อะไรมากมายนะครับ ไปผมพาไปชมวิว อ่าตรงโน้นนะครับ ตรงโน้นเนี่ยจะเป็นชนแดนนะครับ เห็นไหมตรงโน้นจะเป็นชนแดนนะครับผม วิวบริเวณที่นี่สวยครับ แต่ว่าข้อเสียตรงนี้คือเห็นได้แค่จุดเดียวนะครับ ครับ เดี๋ยว เราต้องเดินทางไปต่อนะครับ ซึ่งเราจะไปที่บ้านมุงนะครับ ผมที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับผม ไปกัน แล้วก็มาแวะกินข้าวนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับผม ที่คาเฟ่คอฟฟี่แต่บรรยากาศก็ร้อนมากครับ เราจะเข้าไปดูข้างในกันครับ จะเป็นบริเวณข้างในนะครับ ชามะนาวหนึ่งครับ
หวานปกตินะครับ
แล้วก็สั่งของเรียบร้อยแล้วนะครับ อากาศโดยริมรอบนะครับผม นี่เลยก็เป็นภายในร้านครับ ครับตอนนี้ก็มา นั่งบริเวณข้างในแล้วนะครับ เราก็ได้มีการสั่งน้ำไปนะครับ ก็สั่งชามะนาวแล้วก็โกโก้ นะครับส่วนบรรยากาศโดยรอบเนี่ยเราจะพาไปชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรากินอะไรเย็นๆเสร็จตอนนี้เราก็สั่งมาแล้วครับผม นี่เลย ตอนนี้เราก็กำลังจะไปวัดต่อนะฮะ กินเสร็จแล้ว อร่อยครับ ไป อ่าเราก็จะเข้าไปในวัดแล้วนะครับนี่คือทางเข้านะครับ ภายในวัดนะครับ บรรยากาศสวยงามมากครับผม สวัสดีครับวันนี้เราก็มาถึงถ้ำแล้วไม่ใช่วันนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะครับ เป็นบริเวณวัดอ่า บ้านมุงนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในถ้ำนะครับ นี่เลยครับบริเวณรอบๆภูเขาครับ ไปเราไปลุยกัน อันนี้เราจะเดินเข้ามานะครับเราไม่ขับรถนะครับ ดูเลยบรรยากาศครับ
แม็กล็อกรถแล้วใช่ไหม
เราเข้ามาแล้ว อันนี้เราต้องมา ไหว้ก่อนนะครับก่อนจะมาถ่ายนะครับผม นี่เลยเขาเรียกว่าถ้ำนางสิบสองนะครับ นี่เลยนะครับ มากเราเข้ามาใกล้ชิดมากเลยครับ ถ้ำนางสิบสองนะครับผม บรรยากาศน่า วังเวงนิดหน่อย <laughs> ว่ามาสองคน <laughs> ฮะ
ยังเลยสิ มาสองคน
ครับตอนนี้เราก็จะ เดินทางเข้าไปในถ้ำหลวงพ่อบุญมีนะครับซึ่งเราไปเนี่ยเป็นถ้ำนางสิบสองนะครับผม ไปลุยกันต่อ แล้วก็กำลังจะเข้าไปที่ถ้ำหลวงพ่อบุญมีนะครับไปไหว้สักการะขอพรนะครับผม เพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิตนะครับ นี่เลยนะครับผม เลย สวัสดีครับอันนี้ก็เป็น วัดถ้ำหลวงพ่อบุญมีนะครับผม นะครับถ้าใครมาบ้านมุงครับก็อย่าลืมมาสักการะบูชานะครับ บริเวณนี้ก็จะ คล้ายๆเป็นถ้ำนะครับผม มีน้ำหยดลงมาด้วย มาครับถูกไปเข้ามา อ่ะมาแล้วครับผม นี่เลยครับ เป็นไง สบายใจเลยครับเดี๋ยวเราก็ขอตัวกลับก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องเดินทางไปเพชรบูรณ์ต่อ นะครับเดี๋ยวยังไงเราจะไปจุดที่สามนะครับจุดที่สามจะเป็นตรงที่จุด ชมค้างคาวนะครับผมเป็นจุดไฮไลท์จุดหนึ่งของบ้านมุงนะครับผม นี่ก็เป็นบริเวณจุดชมค้างคาวนะครับผม แต่ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามอยู่นะครับยังไม่มีค้างคาวออกมาหรอกครับ เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยชาวบ้านแถวนี้ว่าจะมีค้างคาวครับจะบิน เต็มเลยนะครับบริเวณแถวนี้นะครับผม ครับ เราก็ จบ คลิปบ้านมุงเพียงเท่านี้นะครับผม ซึ่งเราเดินทางกลับเพชรบูรณ์แล้วครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว นะครับทริปไปกลับครับผม แล้วชม อ่า แล้วก็ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ